เอาละ
ยังบ่เย็น อยาก
ให้ไปเชียร์อุ้มนะ
สีเบิ่งสีเฮือนเนี่ยเบิ่งคนคือสิหายบ่เป็น
สีกันนะ เอากับเพื่อนโตนะ <laughs> เพื่อนโตนะคือให้ให้คนจะเป็นอยู่ว่าเพื่อนโตนะ
คือสิบ่เป็น
กับว่าเตียงได้นี่ เฮ็ดนี่
บ่เตียงเลือกสีบ่
เอ้ยโอ้ของเราเบิดนี่นะแล้วเลือกเองเบิด
เอองาม
อืม ป้าน่ะบ่มีป้าป้าบ่มีเงินมีแต่เราเห็นให้แม่เฒ่าเบิดนี่นะ สีเฮือนสีซ่านกระโดดกระโลดเราจัดการเบิดเลย
งาม
นมคือเมานมนะ
ตั้งแต่ว่าเบิ่งสีเฮือนคนสีให้คนบ่เป็นเพิ่นว่า <laughs> เออเพื่อนโตได้ว่ะให้คนบ่เป็น สิใช่ สบายดี
อยู่ที่จ้าป่าดิ เฮ้ยที่จ้าป่าก่อน
จ้า
เอ้ย
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเลย มาฮอดเฮือนเมตู้แล้วเอารถคันนี้มา ตกคลองบุมบุมบัมปั๊มเมื่อกี้นี่เนาะ นี่เฮือนทำแม่แต่เอ้ย
งาม
โอ้ยงามบ่
สีวันเย็น
สีบานเย็น เออสีนี่ก็โอเคได้เนาะ ตาเขาเบิ่งดูหันเรือเฮือนนั่น
มาเถอะ
ฮะ
กะโหลชาวงามแท้
งามบ่ <laughs> ก็เลยก็มางามแท้พะนะฉันอยากกินซะ หึบ่พยายาม ไปกินอยู่ไส บ่ แนวกินในพวกไก่พวกอย่างในยูทูบบ่ ไปเอาเอาไว้เดี๋ยวบ่มีแนวกินได้หันไปนะ
บ่เห็นไว้นี่กันเนาะ
อ้าเอ้ยย่านบ่สิใช่เอ้ย <laughs> ย่านเพื่อนเอ้ย
ยังบ่ย่านย่างไปหารถ
เบิ่งเอาเนี่ยเบิ่ง เบิ่งเบิ่งไว้ไปไว้
ฮะ
บ่ไม่เอาเครื่อง
เอาเครื่องก่อนลูกเอาเครื่องก่อนปะไปหน้าได้ปะ
เบิ่งเองบ่ตามตู้
ต้องย่าน
นี่นั่นน่ะบางอย่างนะ
เนี่ยนี่ นี่แม่บ่นี่
เออน้ำบานมีตู้ นั่นแหละ นี่ยังไงยังขนมลำนะเทิงนะ เป๊ปซี่บ่
กินเปลี่ยนอยู่บ่นี่
เขาใหายไปงานว่านนี่บ่
คืออะไร
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เจ้าเอาใหายนะ
หน้าเป็นหมาเลย
ยังไม่ได้แกะบ่ตัวนี้
ไป
แกะแล้วก็เสียวซองหนึ่งนี่
เอาแม่ตัวแกมีเลย
ใคร เนาะมาพี่
เอาก้อนชื่อว่ากินนี่
ฮะ น้ำก้อนบ่มีโดยสบายดี ไปมึงไปฮอดแล้วก็บ่ได้กินดอกน้ำก้อนกะ
เอาเอาไว้ไหนน่ะ
เอาละ
ยังบ่เย็น อยาก
ให้ไปเชียร์อุ้มนะ
มีแต่หมูสับได้กิโลบ่กิโล
บ่บ่บ่อย่าหรอก นี่ได้นี่ไปแกงไก่ตอนเที่ยง
เอาบ่เอาบ่ เอาบ่ ข้าวปลาบ่ปิ้งให้เม
ยัง อืมเอาใส่ถุงยางกัน
ปลาสวายมือนะ
เฮ้ยเอาไปคั่วตอนเช้าวะจิดอใส่เย็นเอาเนี่ย
เออ เอาว่างฮะ
เอารถเอารถ
มีกินแต่เช้าค่ะ
ข่อยชื่อไข่ไปทอดก้อนวะ อย่าไก่ยิ่งแกงตอนเที่ยง ข่อยจะแกงไก่ยันนั้นนะเอารถ บ่แตกบ่น้ำหวานแล้วนะ แค่นี้ อืม
ไป
ไปใส่กระตารถ ไปสิใช่ไปลูกวะ ไปเอฟไปแพ้ไปห้ามไป
ลงมาแพ้ลงมา อ่าดึงโทรลงมาเอาตัดตัดตัด ตัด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 
อืม เอากับใส่กระตาไว้ยังเครื่องเปียกหน่อยมากินตั้ง ใส่กระตารถนะ ให้แพ้ครับ เอ็มอยู่น้ำป้าป่ะลูกขี่น้ำไอ้แพ้เนาะ เนาะ
แพ้ขีดตัวแพ้ตัวขีดแล้ว
แล้วแต่ถนัด ลูกของข่อยเติมน้ำมันกินได้นี่ ไปขี่น้ำป้าลูกปะให้สิใช้นางน้ำนี่ปะ ปะ ปะนางน้ำป้าปะ เฮ้ นางหนาเฉยเด้อ อ่ากำลังสิไปเบิ่งให้มาหน้าปะลุงเลยเนาะ นะ เพื่อนซาน เพื่อนทพอแต่ว่าชวนยางมาแต่เพื่อนผัว ว่าจะไปมื้อหน้าทงนึงอีกแล้วว่ายางมา ถ้าบ่มีรถนี่มันยางมาหากันนี่ยากเลยแต่เอ้ย มันไกล เพราะว่าเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนดินเฮือนโกเฮือนเข้าของทแม่แต่ว่าที่เอ้ยอยู่นั่นชื่อเอานั่นนะ เออ งามบ่
สีก็เย็นเย็น
อืม มีแต่พี่น้องเบิดแถวนี้ กันพี่น้องเบิด
เบิ่งสีเบิ่งสีเฮือนเนี่ยเบิ่งคนคือสิหายบ่เป็น
สีกันนะ
เลย
เอากับเพื่อนโตแล้ว <laughs> เพื่อนโตนะคือให้ให้คนจะเป็นอยู่ว่าเพื่อนโตนะ
คือสิบ่เป็น
กับว่าเตียงได้นี่ เฮ็ดนี่
บ่เตียงเลือกสีบ่
โอ้ของเราเบิดนี่นะเราเลือกเองเบิด
เอองาม
อืม ป้าน่ะบ่มีป้าป้าบ่มีเงินมีแต่เราเห็นให้แม่เฒ่าเบิดนี่นะ
อ๋อ
สีเฮือนสีซ่านกระโดดกระโลดเราจัดการเบิดเลย
งาม
นมคือเมานมนะ
ตั้งแต่ว่าเบิ่งสีเฮือนคนสีให้คนบ่เป็นเพิ่นว่า <laughs> เพื่อนโตแล้วว่ะให้คนบ่เป็น แต่ตัวนี้มีเสื้อแขนยาวบ่
นี่
โยมีเสื้อแขนยาวนะ
หน้าบึดเก็บกระดาษอยู่
อืม ไป
บ่ยาก
ไปแพ้ห้ามไปตัวเอาทีมกันเนาะมองในมันยากก็ให้ลงแล้วเฮ้ย ว่าสิเบิ้ลอย่างเดียวไว้ได้อเฮ้ย
เพจใช่บ่
ฮะ วะให้ให้แตวขี้น้ำตัวละกันที่ขี้น้ำหมอแพ้ อืมเดี๋ยวถุงยางกันชิวเอาหรอกถุงยางนะ
นายหิวอ่ะ
เออมา
แพ้เอ็มมาขี่พี่ลูก มาขี่คันนี้มาเลย
มาขี้ได้แพ้ดูมา
อ่ะมันก็อัดมาได้แล้ว
สีน้ำบ่ได้สีนะสีมาขี้น้ำป้าลูกมา
ไปไป
เดี๋ยวนี่นะแม่นบ่ขึ้นรถมันยังให้
ไปไปนี่
ยัง
เครื่องเสียงข่อย
มันคืออีหยังนี่ข่อยเก็บข่อยก็ลูกถิ่มแน่นี่
เครื่องเสียง
เฮ้ยมันคืออะไรนี่
ครับ
ยัดใส่เชือน้อยก็ได้นี่
บริหูได้บริหูได้
เอ
อ๋อนี่น่ะชื่อโดยเฉพาะเนาะ
อ ไปฮะไป
เอ๊ะ
ยัดใส่เชือในก็อู้อยู่ ป้าป้า หายใจเย็นหายใจเย็นน้ำหนัก
มาเกี่ยวนี่ไปเกี่ยวแพ้ไป เออเอาเกี่ยวเออแพ้ยังก่อนนี่ ญาติยังนะ
นั่น ย่านมาเอ้าทางนั้นกับบาทนี่ทางนั้นอาทางนี้ขึ้นเอาเลยชาร์จชีรถ
ไม่ได้หรอก เออเจ็บอีเล็ก
แพ้แพ้ตัวเอาสเตลซ่อนนะหามเด้อ
ส่วนกลางแท้
เออไอ้ไอ้ป้าทาไปขึ้นน้ำไอ้ป้า
มาที่แม่ไป
ป้าป้าป้าเอ็มบ่ขึ้น
ย่างไป
ป้าป้าป้า ฮะ
เอาเอาหลบหลบ
เอาตัวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ยเนาะ
คอยนะ
อืม
อย่าหายครับอย่าหายอย่าหายนี่นี่นี่เนี่ยมาเลย
ใช่ปะนะ
แค่ไป
หายระบาดนี่ป้าป้าป้า เฮ้ย โอเคป้าลุงเลย อืมโห
บอกปตาเจ้าแค่ชอบอะไรจะทาย
ฮะ
ทำไม
<laughs> ป้ากระโดดกระแทนายใส่ได้ติ
มีแนวดื่มเหมือนเบาเบาเบาเลย
ฮะ ลืมยัง ไปกับมาได้ ตาตาบัดนี่ ได้เลยหายโหลดรถไว้ยังไงไปไปเรื่อยเจ้าค่ะ
เอาเด็กว่างเนาะ
มึงอย่าโหลดนะชีเอ้ย
กระโดดน้ำ
เตรียมแล้วพวกนี้มันเดี๋ยวเมย์นะ
ใส่หัวได้บ่ โอ้
กูบอกกับพี่
ก็บอกก็แหวกนี่ ก่อนเนี่ยไอ้แพ้ครับ
ก่อนแม่ก่อนแม่ก่อนแม่อ้ายไว้ มีกระตาเนาะป้าสิพายไหมโอ้พาเราแพ้ จะได้แพ้พางิ่ง
แต่ได้
อืมไปไปเลยวันนี้
ทาทาเนี่ยเอาลงไม่ลงเลยถ่ายนะเขาบอกแพ้ลงไม่ได้
ไปป่านนี้ป้าลุงเลย
นะโคมโคมเลยข่อยแม่ข่อยยังตึงก็ยังได้เลยข่อยเนาะเห็นเนาะ
เออ
แค่ไปหาผู้คนมามันเบาะยาว
ต่อบ่
เออ
เอาไม้มาต่อ บ่ยันอันในแพ้ผ้าแต่เอาเง่งได้ผ้ากระผ้ากระตามันงักลงข้างเดียว
ว่า ว่าแต่แพ้พายที่บอกไรกัน
ฮะ
แต่พายแบบนี้นั่นน่ะ
ชี้ได้บ่หรือตั้งกลางว่าเออ
พายบ่นี่กัน
คือเอาพายก็คือข่อยบ่ได้เงี้ย ได้บ่
คอยเด้อแพ้ เก่งนี่แพ้กัน
อย่ามันแตก
อยู่น อนบอก นี่ในหอยอะไรเขารถได้บ่มีบ่แนวหอย
หืม นี่นั่นนี่ตรงยางอย่างนั้นนี่
กูได้ยังขาด
เอากระต้าแต่ว่าตั้งกลางบ่
นี่
บิดนี่ก่อน
อากาศข้าวเบางามเพิ่นเด้
อ่ะเอาเอาไป
เอาลองดู
อ่ะเอา ตอนนี้ พอฮอดลานที่สอง มา
คักตะพูนน้ำหนานะเอาไปลง
<laughs> ตัวลงยางนะบางนี่เนาะ
เออลงยางมาถ่วยยังขี่ไหม
เออ
บางโดดโดดด้วย
เอาดูวะ ยังโดดโดดนะ เฮ้ย ลงยางบางนี่ก่อนบิดห่วยก่อนขึ้น
ไปไป
ขึ้นไปโดดรถพี่ยันโดดรถนะ
ไปแบบไง
เอาไปไปไปน้ำป้าพี่ดูวะ
ไปอัดตัว
เอาไป บ่ให้บ่ให้อ้ายบ่ได้ไปป้าอ้ายบ่ได้ไปป้าเย็นอ้ายไปป้าหายอีกแล้วป้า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 แล่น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  บ่ให้บ่ให้ มันในหน้าป้านะ อู้ผู้ผู้มันในเพชรเฮ็ดยังนะ อู้อู้เพชรเฮ็ดยังนะผมรู้หายายเฮ็ดยังนะ ยายเฮ็ดยัง สิใช้โหลดรถน้ำนองนี่ ไปขึ้นรถขึ้นมาเลย เอายางได้ผุดขึ้นไปเลยไป ไป นี่น้ำฝายน้ำล้น อ่ะ ไปป่ะเนี่ย
เจ้ามันนี่ ได้บ่ เออ น้ำโตนเฮาบ่ได้ยิน
<laughs> โดนเสียงรถจักร
เออเสียงจัก
อ่า
มันช่วยหยอกอันชายบอกว่าใส่โคหักไม่บอก อืมหาน้ำหนาเอ็มไม่บ่นี่
มาน้ำหนาได้บาท
บ่ทันแม่ดอกบ่นี่
อ่าเนาะทางไปเว้ย
พอสิข่อยสิน้ำหนาบ่มีหัวบ่นี่นะ
<laughs> โอ้ยลงดิ
เออ
อืม แน่เราเพลงเมียแล้วนะ
เนาะเราแพงเมียนี่ใส่ผัวหาแพ้นี่บ่แพงผัวว่านี่ตาใส่แท้นี่
<laughs> ว่าว่าผัวเมียมันผิดกันแล้วนี่เจ้านะ
เออ
เราเพลงเมียแล้วอะ
ข่อยข่อยผัวหาบรอบอันนี้
เจ้านะบ่อันผัวเจ้าบ่แพงกันนะเจ้าได้ผัวกะ
พอแล้ว ไอ้คอนน่ะแหละ
หา
ไม่
แบ่งครึ่งบ่
อืมแบ่งครึ่ง
หามันกัน เขาไม่ประมาณเนาะเรากะ ทางไปนะหายอดครึ่งหนึ่งปลาลุงเอ้ย น้องแต๋วเนี่ยมันขี่มาหลังไอ้แพ้ผม ไปถามเบิ่งเป็นจังไดโอ้โหได้ค่ะ หน้าบ้านนี่มาแต่บ้านเพิ่นมาฮอดบ้านเฮายังว่าไกลว่าแต๋วไกลเพิ่นน่ะ บ่ได้เอื้อยกับอ้ายไปหาเฮาคุมื้อเพิ่นน่ะว่าซั่นแล้วอ่ะ บ่ได้ใกล้วะ
ไก่เพิ่ม
มาดัง
ยังสิ
ปั๊บปั๊บ
ฮะ
เออย่างมาแล้วทั้งผู้
มียังอะนะ เออ อ่าไหนแม่อยู่เอง
เราไปนาป่ะ เออคิดว่าเราเมื่อสอนโมเมนต์เนาะวันนี้วันเสาร์
เอาวัวมานะ
อืม มันก็คอยได้ยังกระตาน้องแต๋วหากับต้นไม้
สิกตาแทนเราสิ
ตาแทนเราที่มันจะลงพักกันลงเบิดเนาะ วิทย์อยู่ไปเลย
ยังบ่ไปรถนี่วะ
เถ่าพระเจ้าครองนะ
เนาะ แต่คนเฒ่ากับมันนั่นน่ะ
แต่รถคอยมัน โอเคได้นี่ขี่นิ่มได้
ไม่ไปเด้
อ่า
ไม่ไปมีเงิน
เนาะ ทางห้องใครแน่บอกเลย ไปเอ็ม เอานี่ใครแน่
คุณผู้แล้ววะเนี่ย
บินปีนขึ้นอีกดิ
เออปีคือผู้บ่ใครไปไหน
ใครบ่เคยใครบ่เคยมาขี่รถช่อนก็พ่อย่านนี่ดอก
ปึ๊บ เข้าไปแล้ว
สวยแพ้ ยังยังเฮียแต่เอาเล่นนะ
ส่ง
แม่แม่นใจกันส่งเจ้านะ
โหลงเลย
อืมแต่เอาเล่นต้องกุนไปเบิ่ง
จะส่งเสียวบ่
เก็บช่วง ให้เชียวเก็บช่วงให้แล้ว
มีเหตุวะเนาะ
มาพี่บาทนี้เดียวนี่
ยังบ่เห็นเลย
ลงแหงปันได ลงบ่ลงบืน
อันนั้นลงบักนี้
หาหาหามันโลมเลยไปไปไปก่อน
มันหนานี่
กินเหนียว
คลิปคนนี้งามๆจักเจ้าเฮ็ดจังได๋
เฮ็ดอะไรมันต่ำเนาะหน้าข่อยได้ช้ำบ่ได้
อะไรแม่วะแม่
อ่ะลงแล้วตรงนี้ ลงก่อน เนี่ยโอ้ย เดี๋ยวที่ว่าถามตั้งแต่ว่าเมื่อมาเอื้อนี่เที่ยวบ่ไหวแล้วแต่เอ้ยว่ะ ต้องต้องได้นอนได้ว่ะนอนก็นอนเพิ่นน่ะพังเบิ่งอะไรปัดอุ้งเอ้ย โอ้คนสี่ โอ้ยแพ้เก่งอะดีแพ้นี่ไปแพ้ย่างก่อน ย่างอ่ะเฮ็ดย่างอ่ะนะอ๋อเอว ไปแล่นแล่นก่อนทำมันยังเฮียกินนี่ ส่งเออ ไปไป
เหี่ยวนี่เหรอวะ
ดีได้และบ่
อืม
สิใช้คือนี่ปวดเหี่ยวบ่ได้ ยังอ่ะนะมันเงียงลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
มันนี่โหลดไว้อยู่ท้องนี่
มา มันเงียงเลยค่ะบัดกูถึงเด้ โอ้เอ๋มันโดดก่อนเอาอีก ลงมาลูก
เห็นบ่แม่ว่าอยู่มามันนี่แม่เมื่อยเป็นที่เหยียบครึ่งบ่ได้เอาอยู่
ไปเอ็มไป
แต่เก่าแต่เก่าให้แล้วนี่
หายแล้วอ่ะ
บ่บ่
หายลูกไปลงขึ้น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 
เห็นว่าไว้
ขึ้นขึ้น เด้อไป ทั้งเมื่อยแน่ทั้งอย่าหัวแน่ไปลงเลย ไปใช้ชีฮอดก่อนได้ใช้
เอามาอยู่บ่หยอกแกเขามาประทานย่างกูเด้อวิวไปเด้อว่ะ เนาะ ใครกลัวไปจักมันย่างไป
บ่ไหวเลย เมื่อย บ่ทันเลยสองคนเป็นบาทนี่ แม่ปลาลุงทางนะ หมุนป้าหมุนรอนไป
ขาลงยังใครกว่าดิ ยันมาอันยันบาปนี่เลย
กูได้ทำด้วยเอ็มไม่บาดหน้าได้ทำ
แค่ยังถึงหนาสนุกไปนะไอ้
อยาก อยากฆ่า อยากฆ่าสัก ตัวละท้ายเป็นช่วงนั่นนี่ปลาลุงเอ้ยนี่ มันทายาวแล้วนี่ขนาดขี่รถก็ยังเกือบครึ่งชั่วโมง แต่ว่าโอ้น่าเอื่อยไปแล้ว บ่เห็น ตัดกดไอ้แพ้แล้ว ไปจี้แพ้หลายเลย ไปกดดันก็อย่างนี้แล้วกดดันได้
เอาปีกไปกันนี่
ได้กดเรา ไกลแล้วไกลแล้วปลาลุง
วันสุด
ไปยอดสุดนะ สีใส่เอาบ่ได้ไว้ใจได้เห็นนะ
เป็นไงโดดบ่
โดดได้นะให้ว่าแม่ขึ้นรถนี่มันอยากขี่ยามใดก็ได้แต่แต่ว่าขอแม่แม่บ่ขึ้นน้ำก็บ่ขึ้น ขี่รถใหญ่ให้กัน เห็นป้ากับลุงไปนี่อยากขี่รถใหญ่แต่ว่าป้าแม่บ่พาขึ้นก็บ่ขึ้นให้อยู่นั่นแหละ
อ้าวแบบแม่ไปเกี่ยวเขาอยู่บนตู้ก็ได้จ้ะ
เออซั่นอะไร
เออ แบบเดียวกันแน่ของก่อนเนาะ
อ่ะลุง
ไปไป
ลุงไปไปใช้มานี่ ฮะ ได้ไปใช้มานี่ ไปหน้าไป ไปไป
เขียงไก่ไป
แกงไก่เด้อแกงไก่เด้อ มาหน้าเด้อ ชวนลุงมาอีกแล้ว ไปพุ่นเราวะ
ไก่ดิ
โอ้ไก่ดีมากใกล้ๆกว่ามันยางแท้
แต่ค่าเดียวเลย
<laughs> บ่ไปพุ่นเนี่ยบ่ได้เพิ่มไม่ค่อยให้ว่านั่นจ้ะ
นี่เขาแปลงทางเลย
พระเจ้าเพิ่นจะเอารถไถมาให้เนาะ
มาเกาะดิ
อืม
พวกปั่นเขาเริ่มมา
นาลุงที่ไปเกี่ยวข้าวน้ำมือนั่นเนาะกับนาละสาว กับนาละบ่าวแล้วกับนาละไผ่ ผัวเราเศร้าเมื่อยมาแล้วบางอย่างมา
ทำเมื่อยบ่
เจ้าเมื่อยดิ
บ่ผลเมื่อยบ่ผล
วิดตัวนี้วิดลานนี้
แต่ว่าซ้ำกลับมาแต่ดุมยางมาหามันโคกว่ะ
กลัวอีกนะเพราะว่าพูดมันทางดีเลย
เออ อยากซูซีแล้วอ่ะ
สุสีก็บ่ได้เมื่อยแบบนี้เลยทางง่าย
ไปขับรถแต่เมื่อเมื่อมาเปิดกินยาแก้ปวดไปอยู่
ให้ข่อยขับมาบ่กล้าว่าอยู่
น้ำขี้ตมหน่อยเมียชอดนี่โอ้ยขอย่อมมาได้เมื่อยเลย
แต่ว่ายังบ่ฮอดอีกอยู่แต่ว่า
ไม่ถึงในโกเมนนะวะ
เออ คือว่าเอิ้นป้าเอิ้นลุงแล้วคือสิใกล้แล้วอะ
นี่อีกเครื่องนึงแต๋วเอ้ย โดย <laughs> นะคือสิแม่แน่แล้วอ่ะ เอาฮอดแต่ว่าซะ <laughs> หัวหาเห็นหน้าหัว
เอ้า ฮ่า
ก้อย
ฮ่าเมื่อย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 
ประตูหัวยังไง
เอ็มเลยกูเลย
ได้มูดิดแล้วนี่
สิเป็นอะไรสิ
เห็นไหมอ่ะ
ฮะ อันนั้นนี่ อันนั้นนี่อันนั้นของป้านี่
ใกล้อยากกินข้าวแล้วเรา
ของป้านี่ลูก
ต้องยกเครื่องนะ
เป็นยังไง สิ
ไก่บ่
ไกลแล้ว
ฮะ
บอกอยู่ถ้าว่าน้าย่างหน้าทงพี่หัน อันนี้เอาโค้งพุ่นเด้ กะสิ ไกลคือกันย่างหน้าทงกะแต่ว่ามันกะสิง่ายย่างต่างประเทศไทยแต่นะ
มาแต่ละมือเลย
เอาไปเช็ดหน้าแล้ว
ฮะ
ส่งเช็ดหน้าเออส่งเชียวเช็ดหน้า
เออวันนี้เหี่ยวหัวติ
บอกข่อยสักแล้ว โอ้ยมามือเดียวก็ส่งเชียวเช็ดหน้าบ่จริงใจ
อะไรนี่บอลงเก็บเก็บนี่บอกกินนะ
นี่มาเก็บกินนะ
อืม เอาเอาเช็ดหน้าก็เป็นอย่างนอกเหี่ยวหัวอยู่ปะจ๊ะ ป้าคือกินข้าวเทิงป้าป้าบ้านนี้ป้า
มาขึ้นทุกยาเท่าไหม
ป้าป้าเอา ถือแล้วเครื่อง รถรถเพื่อนเพื่อน เออคนมันหลงมาหาคนมันโคก อาถามดีไกลอยู่บ่เป็นความเมื่อยเว้าอยู่บ่ โดย
เสียใครบ่
ต่ออยู่เชื่อเอื้อยบ่ว่าอยู่หน้าเอื้อยนั่น เมื่อดำเมื่ออยากให้ไผไปว่าอยู่อีต้นถือนะใจเย็นนี่อยู่นะ
นี่ฮะนี่มาเทิงเลยมาเทิงเลย
ป้าขึ้นเทิงป้าขึ้นเทิงป้ากินให้กินข้าวกันป้า ก็ค่อยถือละ
นั่นอันนั้นนี่
น้ำบานไม่ตู้ ป้าป้าป้า
เอาให้
ขึ้นหาเถ่าป้า ตัวจะหายเด้อบ่เถ่าตีได้ตู้บองเนาะหายได้
แต่ไม่ดีอะนี่ บอกว่าเอ็ม
ปะขึ้นกัน
แต่มาเอ็มเพียงนอนหน้า
ฮะขึ้นรถไป
แม่มาว่าไปหน้าน่ะ ประตูดึงเงามันบอกอย่างนอน
<laughs> ปลาปลาปลาบัดนี่
เอาเอาตก
ขึ้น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 
มา
แรกก็นอนนาแล้วแดงเนาะ
ไป
นอนน้ำมันได
ตัวจริงมึง
สีใสได้นี่
โทรศัพท์มันส่งจีตุ้ยเรากันมันมามึงตัวจริงกัน แม่ก็
อืม
จะจ้อยลูกก็จะจ้อย
โอ้ยลมสิปิวเลย
อืม
สบายดี
สบายดี
<laughs> ฮ่ากินข้าวยังมาเท่า
คนบ่มีแขวกินข้าวกับหนัง
เดี๋ยวคนไม่เกี่ยวเกี่ยว
ขักกันดิ
คุณนายจะใช่ครับ
เลย
รถใหญ่คุณน้
อ่ะไก่ อ่ะแต่พออยู่บ่ชื่อยังเอาชื่อมาให้เพื่อนอยู่
เอาซื้อมาให้ถากมันยายพอมีแฮงอ่ะ
หืมไหนเอากินได้
เอาสีสมเรา
ขาด ขาดน้ำตาลเอาขึ้นนะ
ดีดู ได้แพ้น่ะ
ำเบิ่งครับ
หากินข้าวกินน้ำก่อนบาทนี่
ใช่ เบิ่ง
ให้ไปทำเบิ่งแน่
ไม่ไหม
โอ้
แต่ขึ้นรถอยู่เฮือนแม่ยังบ่ขึ้นรถรถตุ๊ดรถ
<laughs> นี่บัวไปแตก
กำลังกำลังจะออกมาโหลดรถอะไร
เออ
ไปน่ะ
เลย แม่ยังบ่ขึ้นได้แม่เอาเครื่องมาให้ป้าโหลดเลย
ทอมได้แต่ทอมีเออ
นั่นแน่บ่มาบอก
ยังแม่บ่มา
เอาพวงที่อันนั้นน่ะทางขางมัน
เฮ้ยเมื่อยเมื่อย
คุณเอารถไปไปมา
ทำไมไอ้น้องนึงไปน้องนึงอายมาจากปีน่ะ
เนาะ
น้องบ่
สองปีปลาย
แม่นบ่
แม่นละ
คือไงฮะ
หืม
เดือนยังก็แต่ว่าในฮอดสามปี
สิบเก้าเมษา
เนี่ยก็
วิชาคือเดือนยังวะ
เดือนสี่
เออเดือนสี่มาซ้ำลงพิงครับ
เพิ่นให้ยังน่ะ อยากกินข้าวบ่
อืม
ได้คันตัวหนึ่งได้คันตัวหนึ่งเปล่าไป
เออปั้นให้แน่ข้าวนะปั้นให้แน่อยากกินข้าวอะไร เออเนี่ยหนังจะบ่หนังจะในมือ
ป้าจะป้าป้าให้กินก็เริ่มวันนี้เด้อทอดไข่ก่อนอ๋อไข่อยู่ในบ่อรถพุ่นเนาะ
หาเฮ็ดเถอะ
ให้กินกินข้าวกินน้ำก็ยังลงเนาะ ฮอดอ่ะไปจังได้เอ้ยเห็นพ่อเห็นแม่นี่ละนี่พ่อแม่เอ้ย
นอนตู้บ่
เอ้ยภูมิใจละ
ภูมิใจได้
ทัวบ้านโคกแล้ว
<laughs> ตัวอ่อนโคกนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โดยโดยป้าเนาะ ย่างนะลูกย่างรถกันได้
เอา
อ่ะกินข้าวกินน้ำก่อนอาหารเช้ากะ สิเมนูไข่กับ กิโลเจียวปลาเละ กินก่อนตอนนี้ตอนเที่ยงว่ากัน
ต่อน้ำกันเด้อ
เราสีใส่เนาะ แม่กินได้
กินก่อนแล้วนะ
อืมป้าป้ากินข้าวก่อนเด้อให้พี่น้องป้าลุงเลยเนาะ
กินชูข้ามกินวันนี้กินยากิน
ป้าสบายดีเด้อสุสุสุคน
สบายด
โดยป้า
ี